งานเขาอีกแล้วมื้อนี้ เจอของหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยยกขึ้นมาแล้วนี่เนาะ คอนเผาคอนเผาโอ้ย ออกจักหน่อยก่อนล้อมหัวก่อนนั่นนี่ ยกขึ้นมาแล้วพี่น้อง เออหนักแท้ หนักหนักหนักพี่น้องเอ้ย มาล้อมหัวจักหน่อยก่อน มาไก่เข้ามาหลายโพดพี่น้องเอ้ย เอากระเบื้องมาล้อมกันไว้จักหน่อยก่อน อ่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายพี่น้องทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ก็อยู่ที่ในสวนหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานนี่ไปเอากระเบื้องมาจากสวนข้างล่างครับพี่น้องบ้านนี้ เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดครับพี่น้องเมื่อวานไปเฮ็ดอันนั้นไปซ่อมเครื่องตัดหญ้า เอากระเบื้องมาแล้วไปซ่อมเครื่องตัดหญ้าบ้านนี้ พอดีมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับพี่น้องว่างๆเดี๋ยวเอากระเบื้องมาล้อม ไปนี่ก่อนครับพี่น้องนี่ ล้อมหัวนี่เอากระเบื้องเอาไว้ เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้มาเฮ็ดจักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม อากาศก็คืออบอ้าวที่พี่น้อง เดี๋ยว ลอกลอกลอกไปนี่นะครับผม ลอกไปเนี่ยเอากระเบื้องตั้งตั้งตั้งไป ลองดูก่อน ลองดูก่อนใช้ได้ไหม ตั้งไปครับพี่น้องเนี่ย รอบมาสุดนี่แต่ก่อนนะมันบ่สุด ดูว่านอนนี่เนาะ อยากจะอยู่อยู่ พูดเรื่องของเวลาลือมันดื้อยากครับพี่น้อง โอ้โหแดดก็เอาเด้พี่น้องเอ้ย ล้อมเพราะว่าให้หมาให้ไก่มันหลอดเข้ามาครับพี่น้องหมาไก่หลายแห้ง เอามาขุดคุยต้นไม้มูลเบิด ล้อมไปนั่ง ผมไปนั่งกล่องก็พี่น้องเดี๋ยวไปเลย เฮ็ดหลายเสือ เบิ่งมันสิล่มหมด อยู่ของว่าอยู่อยู่นะ ที่เคยเอาตะไคร่มาล้อมมันกับตะไคร่มันขาดมูลเบิดหรอ เอ้ย พักเป็นสิแล้วครับพี่น้องเนี่ย กันหมากันไก่ เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน จะว่าติดกันนำนี่ครับพี่น้องสิเฮ็ดให้เป็นทาง ให้น้ำลอดลงได้น้ำเวลาฝนตก เพราะว่าที่ของเพิ่นนะคุณมันสูงนะครับพี่น้องถ้าจะเฮ็ดเลยมันสิล่ม ต้องให้มีช่องน้ำลอดออกน้ำต้องให้มันคบกันนะครับผมถ้าคบกันแล้วมันน้ำไหลบ่ได้มันสิล่ม อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาเฮ็ดให้ครบกันนะครับพี่น้องให้เขาเอากระเบื้องประกบกันนี่ มันจะเฮ็ดยากนิดหน่อยเพราะที่หินบ่สูงบ่เสมอ เวลาเขาขุดไปบ่เสมอกัน เวลาเขาลงมันก็ลงยากนะครับพี่น้อง ให้เป็นอยู่แผ่นไปแผ่นมัน แต่ว่าเขาเฮ็ดเอาแค่ว่าหมาไก่รอดบ่ได้แค่นั้นก็พอ ให้เป็นช่องน้ำน้ำรอดลงได้ ถ้าเราบ่เฮ็ดช่องน้ำไหลมันกัด เวลาฝนตกมาน้ำมันดันกับพังนะครับพี่น้องล่มลงเบิด ฉะนั้นเราก็เฮ็ดช่องมันรอดจังไง หอนพี่น้องเลย นี่แหละประมาณนี้แหละครับผม อ้าวโธ่ เฮ็ดหน่อยๆนี่ก็ห่อนครับพี่น้อง ยาวดิเฮ็ดยาวไปปุ่นกระเบื้องก็สิประมาณ ยี่สิบสามสิบแผ่นแล้วครับพี่น้องอาจสิหลายกว่านั้นก็บ่ฮู้ เอ้ย ฮ้อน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  อ๋อ เสียงปืนและเสียงฝ่าแล้วพี่น้อง อ๋อเสียงหอมเสียงปืนนะคุณฝนบ่เนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับพี่น้องผม โอ้ยหอนครับพี่น้องนี่พักจักบาทก่อน เดี๋ยวเบิ้งยาวไปทางฝุ่นครับพี่น้องที่พี่น้องเบิ้งว่ายาวบนไหน นี่ได้มาหน่อยๆนี่ครับผมนี่ เดี๋ยวเบิ้งไปทางฝุ่นครับพี่น้อง นี่ครับกองมันตั้งปีครับพี่น้องบ้านนี้ พุ่นละความยาวพุ่นพุ่น กระเบื้องเขียวๆไอ้ต้นผ้าผมครับพี่น้อง พุ่นละ ถือว่าไกลเลยครับผมนี่โอ้เห็นยากอยู่เลย พื้นที่มันก็แคบนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นลวดน้ำ แต่ว่ามันกันหมากันไก่บ่ได้ไหมครับผมเนี่ย มันสิรอดทั้งหมดนี้แล้วเขาไปพุ่น ครับเพราะมันไก่เจ้าของดอกไก่ เพื่อนบ้านนะครับผมไก่เพื่อนไกลๆกัน เลี้ยงมาแล้วก็หมาคนมาเจ้าของดอกหมาจักมาแต่ไสเนี่ยครับพี่น้องโอ้ยหลายคักหลายเนี่ยหมาก็ได้ ที่กันไว้จักหน่อย นี่คือเบื้องตั้งไว้นี่ จักสิเบิดจักแผ่นนะครับพี่น้องได้มาจักแผ่นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแผ่นก็ถึงนี่แล้วครับพี่น้อง ก็จะประมาณพุ่นละครับพี่น้องยี่สิบสามสิบแผ่นพุ่นละ ยากนี่หากไม้น้ำนี่ครับพี่น้องนี่ หากไม้ทั้งตะไคร้เก่า ตะไคร้เก่าตะเกียวตะไคร้อัน แบบเป็น พลาสติกแม่มาล้อม มันเปื่อยขาดไว้ล่ะ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เออฝนกับโลกเม็ดบาน อ่ะประมาณนี้นะครับพี่น้องในฝนลงเม็ดอ่ะ เดี๋ยวพักจะเข้ากันครับพี่น้องผม เดี๋ยวพักกันครับพี่น้องฝนมาแล้วเดี๋ยวจะพอกันไหม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องผมเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับผม ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขสุขคนเด้อครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มารับชมคลิปให้ พอกันไหมคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ